สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับคุณเอกภาวินครับดูแล้วเนี่ยเปิดมาหลังจากเราหยุดยาวไปนะฮะแล้วก็ดูเพื่อนบ้านวันนี้ก็ดูไปกันคนละทางเลยบ้านเรานี่วันนี้เนี่ยมองยังไงดีครับคุณเอกภาวิน
ครับก็ ถ้าดู ในส่วนของที่หยุดหยุดสงกรานต์ไปนะครับปัจจัยที่ที่เข้ามาถ้าดูก็ไม่ได้มีนัยยะที่แบบจะมีอิทธิพล
ครับ
ในในทางลบนักนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า
ครับ
ให้ให้ดูจุดจุดรับ SET ที่ทำไว้แล้วกันนะครับที่ยังรับได้อยู่ก็คือแถวหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นฐานก่อนสงกรานต์ที่ที่ปิดนะครับที่ยังยังรับได้ก็ถ้าไม่ต่ำ แนวนี้นะครับก็เชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีลุ้นทดสอบแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้อยู่นะครับถ้าผ่านได้ก็ไป แถวประมาณไฮเดิมนะครับบริเวณหนึ่งหกหนึ่งสามถึง หนึ่งหกหนึ่งห้าถ้าดูในส่วนของ หลังสงกรานต์เนี่ยเราก็จะเจองบกลุ่มแบงค์นะครับ
อือหือ
ธนาคารในในบ้านเราที่จะ ทยอยประกาศงบเข้ามานะครับถ้าภาพรวมเนี่ยก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเติบโตทั้ง คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับแล้วก็ถ้าดูในวันศุกร์ กลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ของสหรัฐเนี่ยนะครับก็งบออกมาดีเกินคาดด้วยนะครับก็น่าเป็น
อือหือ ครับ
sentiment เชิงบวกต่อต่อกลุ่มแบงค์นะครับหรือว่า
อืม
ในส่วนของตัวราคาน้ำมันเนี่ย
อือหือ
โน้มก็ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนกลุ่มพลังงานก็เชื่อว่าตลาดเนี่ยถ้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ไม่ต่ำกว่าผมว่ายังมองในภาพมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนตัวภาพดัชนีให้ปรับตัวขึ้นได้ครับผม
ครับ ครับเอ๊ะถ้าดูจากกลุ่มแบงค์ครับคุณเอกภวินฮะถ้าดูจากงบการเงินของในกลุ่มแบงค์ในไตรมาสแรกเนี่ยสิ่งที่จะต้องดูและก็ให้ความสำคัญในงบของกลุ่มแบงค์เนี่ยจะเป็นเรื่องกำไรสุทธิไหมเรื่อง เอ็น พี แอล ไหมหรือเรื่องอื่นๆฮะสำหรับในแง่ของแบงค์งวดนี้ฮะ
ครับก็ยังยังคงเดิมว่าเป็นการตั้งสำรองนะครับ
ตั้งสำรองนะครับ
ที่ จะ เพิ่มขึ้น มากกว่าที่ตลาดคาดหรือเปล่าเพราะว่ายกตัวอย่างอย่างใน ไตรมาสที่สี่นะครับเคแบงก์
อือฮึ
ก็ ต่ำกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะครับก็หลักๆก็จะเป็น เรื่องตั้งสำรองเนี่ยที่สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้จากเรื่องของคุณสินทรัพย์นะครับที่ระดับ
ครับ
เอ็น พี แอล อาจจะแบบเหมือนแบบ ธนาคารกังวลก็เลยต้องมีการตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะนั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราก็จะเน้นโฟกัสที่ในส่วนของการตั้งสำรองเช่นเดียวกันนะครับขณะที่
อืม อือฮึ
ตัว องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยก็ดู
ครับ
ดูเป็นในทางแบบเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมากนักหรือมีนัยยะต่อภาพผลการดำเนินงานเพราะโลนโฟร์ก็
อือฮึ
ปรับตัวขึ้นแต่ว่าก็การเติบโตยัง ยัง
อืม
สักประมาณประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าตัวนิมก็ปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยตามภาพดอกเบี้ย ขาขึ้นนะครับและได้ค่าธรรมเนียมก็ปรับตัว
ครับ
ขึ้นได้เล็กน้อยนะครับขณะที่ด้านของค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็เนื่องจากไตรมาสสี่เนี่ยส่วนใหญ่แบงก์จะมีค่าใช้จ่ายพิเศษเข้ามานะครับแต่ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่มีก็เลยภาพรวมเนี่ย ถ้าเป็น คิว วัน คิว ก็น่าจะเติบโตได้นะครับหรือ year on year ก็น่าจะเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าแบงก์เนี่ย
ครับ อืม อือฮึ
เราเอาแบงก์ที่แบบมีความเสี่ยงต่ำเรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นธนาคารที่เราชอบด้วยแนะนำเนี่ยก็มีอยู่สองตัวนะครับก็คือ
ครับ
BBL แล้วก็ KTB ที่ ความเสี่ยงในการตั้งสำรองเนี่ยอาจจะน้อยเพราะว่าด้านของตั้งทรัพย์เนี่ยก็ต่ำกว่าแบงก์อื่นเพราะว่าอย่าง
อือฮึ
BBL เนี่ยสินเชื่อก็จะเป็นสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ
ครับ อือฮึ
ที่สถานะการเงินก็จะดีกว่าพวก เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่า KTB ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่มีรายได้ประจำนะครับข้าราชการอย่างเงี้ยที่ความเสี่ยงต่ำเช่นเดียวกันนะครับเราก็แนะนำสองตัวซึ่งก็จะดี
อือฮึ อืม ครับ
มีปันผลให้ด้วยอย่าง KTB เนี่ย
อือฮึ
ถ้าจะซื้อเอาปันผลเนี่ยต้องซื้อภายในวันนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ เอ็กซ์ ดี ที่อัตราประมาณ ศูนย์จุด หกแปด บาทต่อหุ้นนะครับคิดเป็นยิวสักประมาณ
อืม ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
อืม
BBL ก็เหมือนกันนะครับมีปันผลประมาณสองบาทนะครับ เอ็กซ์ดี
ครับ
เอ่อยี่สิบเอ็ด เมษายนครับผมก็เนี่ยสองตัวนะครับตัว BBL แล้วก็
อืม ครับ
KTB ที่เราชอบครับผม
ครับผมเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนะครับ